ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับเนาะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่รัก และเคารพนะครับผม มื้อนี้ก็ได้ลงมาหน้าแต่เช้านะครับผมสิมาสีด ไอ้ มันสำปะหลังเนาะครับเนาะปลูกไว้ในนา สีดปุ๋ยทั้งใบ มื้อนี้ก็ผมก็สิมีแคลเซียมโบรอนนะครับเนาะ1 ลิตรแล้วก็ ไอ้มูลค้างคาวเนาะครับผมน้ำหมักมูลค้างคาว ครับผม สองอย่างนะครับเนาะก็สิได้มาสีดพ่นทั้งใบ ให้กับมันสำปะหลังนะครับผม นี่เพิ่นก็ มีวิธีการผสมอยู่ใน ถังเนาะครับเนาะอยู่ในไอ้ แกลลอนน้ำยาเพิ่นเนาะครับเนาะก็ สำหรับแคลเซียมโบรอนนี่ก็50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเนาะครับพี่น้อง ก็ฉีดพ่นยามเช้านะครับผม นะครับทุก7 ถึง 10 วันเพิ่นว่าเนาะครับต่อครั้ง นะครับไอ้ส่วน ไอ้น้ำหมักมูลค้างคาวนี่ก็20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรคือกันนะครับผม รู้สึกว่าสิแห้งอยู่ครับปกติก็15 ซีซีจังซี่ก็ต่อน้ำ20 ลิตรก็ได้เนาะครับผม ฉีดพ่น นะครับใส่สารจับใบจักหน่อยเนาะครับเนาะ ปล่อยเพิ่นซึมเข้าทั้งใบได้ อย่างเร็วเนาะครับผม มื้อนี้ก็มาแต่เช้าเนาะครับก็มีแสง <laughs> ไฟฉายเนาะครับเนาะระยิบระยับอาจสิเหลื่อมตาพี่น้อง นะครับผม นี่มื้อนี้ก็สิได้มาฉีดนะครับผม หลังจากที่ มื้อนี้มีน้ำหมอกเนาะครับผมคงจะบ่ได้ผสมสารจับใบ นะครับคงจะฉีดพ่นเลยคงต้นฉีดก็คือสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเพราะว่าบ่มีไอ้มือจับ ไอ้โทรศัพท์เนาะครับบ่มีมือจับกล้อง <laughs> นะครับเนาะก็สิ สงสัยสิถ่าย มาให้หลังจากที่ฉีดพ่นแล้วเนาะครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็บ่ทันได้ครบถ้วนเนาะครับเนาะพี่น้องอาจสิบ่ ได้เห็น ในการพ่นฉีดเนาะครับผม ก็พ่นฉีดทั่วๆไปเนาะครับพี่น้องก็คงจะเข้าใจและรู้จักอยู่เนาะครับเนาะ การฉีดพ่นก็คงจะฉีดพ่นกัน บ่แตกต่างกันเนาะครับ ก็คงจะพ่นเหมือนๆกัน นะครับพ่นละอองพอย ใส่กับมันสำปะหลังเฮาเนาะครับผม อันนี้เพิ่นก็ถึงเหล่งใหญ่ถึงเหล่งลงหัวแล้วครับนี่ผม นะครับโบรอนแคลเซียมเพิ่นก็ เป็น สารชนิดหนึ่งนะครับที่ขยาย เซลล์ผิวหนังให้ต้นมันต้นไม้ของเฮาใบใหญ่ขึ้นเนาะครับเนาะสังเคราะห์แสงได้ดี เล่งหัวก็ได้เนาะครับผมเล่งหน่วยเล่งหมากได้เมิดเนาะครับผม น้ำมักมูลค้างคาวก็เป็น ไออินทรีย์เนาะครับผม เป็นน้ำมัก มีครบถ้วนอาหารเนาะครับผม การใส่ของเพื่อนก็มีรายละเอียดอยู่ในนี้นะครับ ก็ ถือว่า เล่งหลากเล่งใบเล่งดอกเล่งผลเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ นี่ประกับ1 ลิตรเนาะครับเนาะนี่ผมสั่งมาจาก ไอ้ เพจหนึ่งเนาะครับผม ลาซาด้าแหละครับผมซุปเปอร์โกลนะครับ NT นะครับ ของเพิ่นดี นะครับผมก็ใส่แต่ตัวนี้แหละครับผมฉีดเขามากอะผลผลิต ก็ดีเนาะครับผมเขานัก ห่วงดีอยู่ นะครับผมก็ถือว่าใส่ได้ ลดต้นทุนไปหลายเติบอยู่พี่น้อง นะครับผม ลดต้นทุนเอา นะครับ ก็ เช้านี้ก็คงสิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ก็ขอ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องทุกท่าน FC นะครับที่ กดเบิ่งกดอันนี้ให้ติดตามให้ในเด้อครับเด้อ นะครับช่องน้อยๆว่าท่านได้เก่งหยังแล้วครับผม <laughs> ลองหัดเล่นเบิ่ง ก็ขอฝากไว้นำแน่เนาะครับเนาะ ก็ขอกราบสวัสดี แฟนๆทุกท่านเนาะครับเนาะสวัสดีครับผม